หมอกนะคะหมอก บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
พามาเที่ยวบนดอยนะครับ
บนดอยแม่แจ่ม
ด้านไหนๆก็แอบมาดูแล้วบรรยากาศ
มีพริกด้วยนะคะพริก
ในห้องบ้าน
เนี่ยเขาปลูกพริกกัน ข้างทาง ปลูกข้าวโพดกัน
พักด้วย
สวนผักทั้งนั้นเลยค่ะทางนั้นน่ะนี่ หมอกนะคะหมอก หมอก
ที่พักคุณย่า อำเภอแม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่ม
หมอก
ที่พัก
ที่พักของแม่แจ่ม สั่งกาแฟเลยน่ะ เขาทำป่ะน่าจะทำ นั่งกินเล่น โดมนะคะนั่นน่ะห้องพัก
มาถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ไม่ใช่เขาเปิดยัง
ถ่ายรูปนั่งนี่หน่อย
แล้วก็หนูถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้
ที่พักถ่ายวิดีโอตอนนั่งนี่
หนูถ่ายวิดีโอ
ถ่ายผมด้วยนี่ ออกนั่งนี่
ไอเนี้ยหนูถ่ายวิดีโอ
จะรู้แล้ว ครับที่พัก
ให้ได้สักห้านาที
ยังไม่มีใคร
อ้าวเขายังไม่เปิดร้านเหรอ
คุณย่าเจ้าของก็อยู่ฝั่งนู้นป่ะ นี่ครับ ตรงไปไปแม่แจ่มนะ
คุณนึกว่ามีกาแฟขายอ๋อนู่นไง
ยังไม่มีใครแอบดู
เขาเปิดแล้ว บรรยากาศ
อยู่ติดถนนแล้วนะครับติดถนนเลยบ้านพักคุณย่า
เขาขายกาแฟยัง
นี่ กินได้แจ้ ใครแอบดูบ้างครับ
บรรยากาศ มา สวยไหมคะบรรยากาศนู่นมีหมอก
หลุดวะเนี่ย
หมอก หมอกเต็มเลย
นี่ครับบรรยากาศ อ่ามีมาหนึ่งคนแล้วครับ
หมอกเต็มเลย
พี่แหม่มเปล่า เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเนี่ย
อืม
จะไลฟ์ถึงเที่ยงนะเนี่ย
ปกคลุมด้วยหมอก
ไลฟ์ถึงเที่ยงเดี๋ยวไปที่พัก
อากาศเย็นมาก
ไลฟ์ถึงที่พักเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นรถ ครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงที่พักนะครับ แวะข้างทางก่อนนะ แบบกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะเดินลงมาแล้วสวยนะครับที่เขานี่ คืนนี้เช้าวันเสาร์วันเสาร์นะครับ วันนี้วันหยุดโอ้ไม่มีใครมาเลยนะนักร้องนักร้องไม่มีเลย เดี๋ยวพี่จะได้ถ่ายรูปหมดเรื่องวิดีโอ จะได้ถ่ายภาพนิ่ง ตอนนี้กำลัง ถ่ายวิดีโอนะครับ ยืนกลางแสงหมอกนะหมอกและควันกันเนี่ย
หมอก หมอกเต็มเลย
โอ้แล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหน นะทางขึ้นไปที่พักอยู่ตรงไหน
หมอกเต็มเลย แค่นี้ก่อนนะคะ
ไหนแล้วทางเดินไม่เห็นมี